สวัสดีครับ ผมอาจารย์เก่ง Camper van วันนี้รีบทำคลิปนะครับ ต้อนรับหน้าร้อน เห็นหลายท่านเนี่ยบ่นว่ารถแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงๆ อย่าเพิ่งรีบไปทำนั่นทำนี่นะครับ บางคนคิดว่าตู้แอร์รั่วบ้าง หน้าคลัตช์คอมแอร์พังบ้าง หรือคิดไปเองต่างๆนานานะครับ แล้วรีบไปเข้าร้านแอร์ ก็วันนี้มาลองดูวิธีง่ายๆก่อนนะครับ เผื่อมันหายหรือมันดีขึ้นเนาะ มาล้างรังผึ้งแอร์หรือว่าล้างคอยล์ร้อนกันดีกว่านะครับ เนื่องจาก ฤดูที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฤดูฝนฤดูหนาวเนาะ เราอาจจะขับรถลุยฝนกันมาเยอะนะครับ แล้วพวกละอองจากถนนเนี่ยหรือว่ารถคันหน้ามันดีดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมาอุดตันเนี่ยตามครีบคอยล์ร้อนเนี่ยครับ ซึ่งแผงแอร์เนี่ยมันจะอยู่หน้าแผงหม้อน้ำอีกทีนะครับ เนี่ยตัวนี้คือแผงแอร์ แล้วเนี่ยแผงหม้อน้ำ ดังนั้นแผงแอร์เนี่ยจะเป็นแผงที่รับละอองน้ำจากถนนนะครับ รับฝุ่นเต็มๆเลยครับ เมื่อแผงเนี่ยมันอุดตันหรือว่าครีบเนี่ยมันล้มนะ เกิดอะไรโดนกระแทกเข้ามาแล้วครีบล้ม ก็อาจจะทำให้การแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ ได้น้อยลงนะครับ ทีนี้เรามาลองง่ายๆนะครับ ทำด้วยตัวเอง ลองล้างไอ้แผงนี้ก่อน มันอาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ผมว่ามันดีขึ้นแน่นอนแหละ ตอนนี้ดูด้วยตาเปล่าก็รู้สึกมันสกปรกมาก แล้วก็มีพวกดอกหญ้านะครับ เข้าไปอุดตันเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะหน้ากระจังออกก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตมีน็อตตรงไหนบ้าง รถแต่ละรุ่นอาจจะตำแหน่งการถอดไม่เหมือนกันนะครับ ของผมรุ่นนี้มีน็อตอยู่2ตัว แต่ตัวกลางหายไปแล้ว แล้วข้างล่างเป็นกิ๊บล็อก ก็ดึงออกได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูแผงชัดๆกัน ถอดกระจังหน้าออกเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าจะมีพัดลมไฟฟ้าบังอยู่นะครับ อันนี้ผมติดตั้งเองเนาะ ทำแบบง่ายๆไว้ เอาเหล็กรูยึด เดี๋ยวแกะพัดลมไฟฟ้าออกก่อน ทีนี้พอเอากระจังหน้าออกแล้วเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยนะครับ มีเศษดอกหญ้า เศษแมลงนะครับ อุดตันเต็มไปหมด เดี๋ยวเรามาล้างแผงแอร์กันนะครับ จะเย็นขึ้นแน่นอนนะส่วนแผงหม้อน้ำก็มองไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านใน แต่ก็ล้างยากอยู่ครับ แผงหม้อน้ำเนี่ยมันต้องใช้หัวฉีดพิเศษที่สอดเข้าไปนะ แต่เรายังไม่ต้องล้างก็ได้ วันนี้เรามา เล่นแต่แผงแอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาพัดลมไฟฟ้าออกก่อน ถอดพัดลมไฟฟ้าออกเรียบร้อยนะครับ ก็เห็นแผงแอร์เต็มๆนะครับ ก็สกปรกพอสมควร ครับ เต็มไปด้วยดอกหญ้านะครับ แถวบ้านผมเนี่ยดอกหญ้ามันเยอะ อุดตันเต็มแผงเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูน้ำยาอุปกรณ์กันก่อนนะครับ น้ำยาผมมี2แบบ ตัวนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เป็นโฟมนะฮะ ล้างคอยเย็นของแอร์บ้านเนาะ ที่ฉีดแล้วมันจะเป็นโฟมขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็สะดวกสบายดีนะครับสำหรับคนที่ เริ่มใช้นะครับ ก็ แต่คนแต่ใช้ผิดกันเยอะ เอาไปฉีดในช่องแอร์รถยนต์ไม่ได้นะครับ เห็นในช่อง TikTok หรือว่าในช่องบางช่องเนี่ยเขา แนะนำกันน่ะ เอามาฉีดดื้อๆในช่องแอร์อย่างเงี้ย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ ฉีดเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าล้างช่องแอร์ แล้วก็ฉีดครบทุกช่องเลย บางยี่ห้อก็มีสายยาวๆต่อเข้าไป แล้วบอกว่ามันจะล้างคอยเย็นได้ ผมว่ามันไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าคอยเย็นเนี่ยมันอยู่ลึกมากนะครับ ตัวตู้แอร์เนี่ย สิ่งที่เจอเนี่ยถ้าคุณเอาไปฉีดตรงๆแบบเนี้ย ไอตัวโฟมเนี่ยมันจะไหลลงมาเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ไป เข้าไปในพวกกล่องฟิวอะไรพวกเนี้ยทำให้รถเกิดการช็อต เป็นอย่างเงี้ยมาหลายคันแล้วนะครับ ไอการทำอย่างเงี้ยไม่ควรทำนะครับ ไม่รู้ว่าใครนำเสนอคนแรกแล้วก็ทำตามๆกัน นะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะมันไหลเลอะเทอะพื้นรถด้วยนะครับ ในการล้างคอยเย็นน่ะให้ร้านนะถอดมาล้างนะจะดีที่สุด หรือว่าจะเป็นร้าน ล้างส่องกล้องนะครับ ที่มองเห็นเลยว่ามันสะอาดหรือไม่นะครับ ไม่ใช่เอาแค่โฟมไปอัดตรงนี้เฉยๆนะ เดี๋ยวเรามาลองดู คอยร้อนของเราก่อน สำหรับตัวนี้ก็ล้างคอยร้อนได้นะครับ แต่มันจะเปลืองนิดนึง เพราะว่ากระป๋องมันก็มีนิดเดียวนะครับ ทีนี้มีน้ำยาอีกตัวหนึ่งที่ร้านแอร์เขาใช้กันนะครับ เป็นน้ำยาผสมนะ ก็มีหลายยี่ห้อ เท่าที่ผมเห็นก็จะมี ยี่ห้ออาบาเช่ แล้วก็ยี่ห้อนี้นะ อะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน สั่งมาจาก Lazada เขาบอกว่าให้ ผสมน้ำ1ต่อ1นะครับ หรือจะใช้แบบไม่ผสมก็ได้ แต่ผมจะลองผสมดูก่อนนะครับ เผื่อมันเข้มข้นเกินไปนะ ก็มาผสมน้ำ1ต่อ1ก่อน ใส่ขวดนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ วิธีการก็คือ เอาน้ำเปล่านะพรมที่คอยร้อนให้ทั่วก่อนนะครับ แล้วก็ ฉีดน้ำยาล้างเข้าไปนะครับ มันจะกัดสิ่งสกปรกออกมา จากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าตามให้สะอาด สำคัญที่การล้างน้ำเปล่าตามนะครับ ต้องให้สะอาดจริงๆ ไม่งั้นถ้าไอ้น้ำยาเนี้ยมันตกค้างตามซอกเนี่ย มันอาจจะกัด แผงได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูวิธีนี้กันนะครับ ส่วนการใช้น้ำเปล่าเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็น ตัวฉีดแบบนี้นะครับ หรือสายยางธรรมดา ไม่ควรใช้ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ครีบเนี่ยล้มหมดเลย บางคนไปฉีด ตั้งหัวแรงเกินไป ตั้งหัวแบบเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ฉีดเนี่ยกลายเป็นว่าครีบล้มตามแรงของน้ำเลยนะครับ มันจะยิ่งเสียหายไปกันใหญ่ ดังนั้นถ้าใครจะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ให้ปรับตั้งหัวเป็นสเปรย์ให้มากที่สุด นะครับ ไม่จำเป็นต้องฉีดอัดแรงขนาดนั้น เพราะว่าถ้าครีบล้มแล้วมันจะเสียหายหนัก ส่วนของผมจะมีสายยางอยู่ใกล้ๆนะ เดี๋ยวผมจะใช้ก๊อกสายยางนี่แหละนะครับ ล้างดูนะครับง่ายๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ วิธีการล้างแผงคอยร้อนที่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผง แอร์บ้าน แผงแอร์รถยนต์ หรือว่าแผงหม้อน้ำนะครับ มันต้องล้างจากข้างในออกนอกเนาะ เพราะเนื่องจากเวลารถเราวิ่งเนี่ย มันก็ลมปะทะด้านนี้ใช่ไหมครับ พวกฝุ่นผงสิ่งสกปรกอ่ะ มันก็จะปะทะเกาะอยู่เต็มหน้านะครับ เราก็ต้องล้างอัดออกมาจากด้านในนะ อย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยเราไม่มีหัวฉีดชนิดพิเศษที่มันจะซอกซอนเข้าไปได้ เราก็เลยล้างผ่านหม้อน้ำ มันก็จะโดนแค่หม้อน้ำแหละ เอาเท่าที่ได้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมอธิบายหลักการที่ถูกต้องก่อน ว่ามันควรจะล้างแบบนี้ อัดให้สิ่งสกปรก มันดันย้อนออกมา ถ้าบางคนไปล้างอัดอย่างนี้ สิ่งสกปรกมันก็จะยิ่งอัดแน่นเข้าไปนะครับ มันก็จะออกได้ไม่ค่อยดีนัก แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีหัวฉีดพิเศษที่เราจะแบบ ซอกซอนเข้าไปอัดจากด้านในนะ เราก็แบบค่อยๆล้างให้มันไหลจากบนลงล่างนะครับ เราก็จะมองเห็นเนี่ย สิ่งสกปรกมันก็จะกลิ้งลงไปข้างล่างนะครับ ของผมเนี่ยมันเป็นดอกหญ้าเยอะ ดอกหญ้ามันจะไปกองข้างล่างแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็หยิบออก เอาน้ำเปล่าให้ชุ่มก่อน เราค่อยลงน้ำยานะครับ ไม่ต้องไปอัดแรงนะครับ ไอ้ก๊อกน้ำเนี่ย หัวก๊อกไม่ต้องไปปรับให้มันแรงสูง เดี๋ยวครีบล้มหมด ฉีดล้างฝุ่นภายนอกให้ชุ่มๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะ ลงน้ำยา เนี่ยครับ เราก็ฉีดสเปรย์เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นฟองออกมาแบบนี้ครับ มันก็จะดันสิ่งสกปรกด้านในครีบออกมานะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะครับ ตามที่ผู้ผลิตเขาบอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาล้างน้ำเปล่าอีกที ก็ให้น้ำยามันกัดสิ่งสกปรกออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนล้างน้ำยามาดูกันว่ามันจะสะอาดแค่ไหน อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 5 นาทีนะครับ สิ่งสกปรกก็ดันออกมาเยอะพอสมควรนะครับ จะเห็นว่าฟองมันจะดำๆเลยนะ เดี๋ยวคิดว่าเราก็น่าจะล้างน้ำได้แล้วแหละ กลิ่นก็หอมดีนะครับ น้ำยานี้ก็หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee ทั่วไปนะครับ มันก็จะเขียนว่า น้ำยาล้างคอยร้อน น้ำยาล้างคอยเย็นนะครับ ก็ลองซื้อหามาใช้ดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะฉีดน้ำล้างแล้วนะครับ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันกัดแผงทะลุ แต่อันนี้ผมผสมน้ำ1 ต่อ 1นะครับ ถ้าใครจะใช้แบบสดๆก็ได้แล้วแต่เลย การล้างนี่ต้องล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้หมดเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว น้ำยาตกค้างครับ มันจะกัดแผงทะลุนะครับ ใช้สายยางแบบผมเนี่ยก็จะสะดวกหน่อยนะครับ ให้มันเสร็จทีละด้าน แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าแอร์มันจะเย็นฉ่ำขึ้นไหมนะครับ เราก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ล้างแบบน้ำไหลอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ เดี๋ยวแผงมันจะล้ม เราก็ล้างแบบให้มันไหลจากบนลงล่างนะครับ สิ่งสกปรกมันก็จะไหลไปกองรวมกันที่ครีบล่างสุดนะครับ เดี๋ยวเราก็หยิบออกทีละหน่อยได้ เนี่ยในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ตอนนี้ผมเห็นละ พวกเศษแมลงกับเศษดอกหญ้าเนี่ย มันก็จะกลิ้งลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆหยิบออกหรือเขี่ยออกไปหลายรูเหมือนกันนะครับ สำหรับบางท่านที่บอกว่าล้างแล้วแผงมันจะรั่ว ก็เพราะว่าเราใช้น้ำยาเข้มข้นเกินไปนะครับ ไม่ได้ผสมตามที่ผู้ผลิตบอก หรือว่าเราล้างออกไม่หมด พวกน้ำยาเนี่ยมันจะไปอยู่ตามขอบนะครับ ตามขอบ แล้วมันก็กัด ถ้าเราล้างออกไม่หมดเนี่ย นานๆเข้ามันก็กัดจนแผงทะลุ ดังนั้นเวลาเราล้างเนี่ย เราเน้นตรงขอบๆหน่อย ให้น้ำยามันออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราล้างให้เสร็จแล้วก็ ประกอบพัดลมไฟฟ้า แล้วก็ประกอบกระจังหน้าคืนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูว่ามันจะเย็นแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เปิดแอร์นะ เช็คพัดลมไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ ถ้าพัดลมไฟฟ้าไม่หมุนก็มาดูสายไฟว่าเราลืมต่อสาย ground หรือเปล่า นี่นะสาย ground นะครับ หรือขั้วบวกตรงไหนมันหลุดหรือเปล่านะครับ พัดลมไฟฟ้าต้องหมุนตามจังหวะคอมเพรสเซอร์แอร์ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะครับ ว่ามันจะ เย็นไหมนะฮะ ตอนนี้ก็ตั้งไว้ 24 องศานะครับ ก็เย็นดีนะครับ แต่เย็นกว่าเดิมหรือเปล่าตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ลืมวัดอุณหภูมิ ก่อนและหลังทำนะครับ แต่คิดว่ามันต้องเย็นกว่าเดิมแน่นอนแหละ เพราะว่าตอนที่เราฉีดออกมาเนี่ย ดอกหญ้ากับแมลงมันออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ไปไหลกองอยู่ที่รังผึ้งชั้นล่างสุดนะครับ เราก็ได้ทำการเขี่ยออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แถวนี้ดอกหญ้าเยอะจริงๆครับ ก็เพื่อนสมาชิกก็ลองดูแผงแอร์ตัวเองนะครับ ว่ามีสิ่งสกปรก ติดแผงแอร์เยอะหรือไม่นะครับ เราก็ลองดูก่อนวิธีง่ายๆนะครับ ถ้ามันเย็นก็คือจบเลยนะครับ ยังไม่ต้องไป ไปรื้อไปซ่อมอะไรมันมากนะครับ ส่วนใหญ่การล้างแผงแอร์ก็จะทำกันช่วงหมดฝนนะครับ หลังหน้าฝนเนี่ยเราก็จะล้างสักทีหนึ่งนะ เพราะว่าเศษขี้ดินเศษฝุ่นจากถนนเนี่ยมันก็กระเด็นขึ้นมาตันแผงแอร์เยอะพอสมควร สำหรับวันนี้ก็แนะนำคลิปง่ายๆนะครับทำเองได้ง่ายๆที่บ้านยามวันหยุดนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ